ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองยโสธร ขออนุญาตนำเสนอ การดำเนินงานโครงการพัฒนาห้องสมุดเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ 1. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน พ่อค้าแม่ค้าในตลาดบ้านบาก ตำบลสำราญ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร 2. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็ก นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอเมืองยโสธร โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน 1,000 วันมหัศจรรย์การอ่าน ร่วมกับรพ.สต.กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ 3. กิจกรรมรถห้องสมุดเคลื่อนที่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดยโสธร จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับงานการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยโสธร โดยการนำรถห้องสมุดเคลื่อนที่ออกให้บริการส่งเสริมการอ่านให้กับเด็ก นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไปในเขตอำเภอเมืองยโสธร เช่น กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับพอสวเคลื่อนที่ เป็นต้น จากผลการดำเนินงานดังกล่าว เป็นการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริง ภายใต้ยุทธศาสตร์ และกลยุทธ์ ด้านการลุยถึงกลุ่มเป้าหมาย จัดกิจกรรมที่หลากหลาย โดนใจผู้เรียน ขยายแหล่งเรียนรู้ ผนึกกำลังภาคีเครือข่าย และพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานกศน.สู่คุณภาพและยั่งยืนต่อไป